สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะผมวันนี้ครับผมก็จะมาใช้เจ้า melee ตัวใหม่ของ Pyro นะทุกคนมันเป็น reskin นะผมตัวนี้เลย ก็โอเคขอเก็บก่อนเนี่ยครับ The Last Rite นะครับผมโอเค ก็โอ้โหไม่ได้เก็บเยอะเลยแล้วก็มีอันนี้ด้วยครับก็เดี๋ยวจะมาลองใช้เจ้า melee นี้ดูนะครับ ลองดูซิ รู้สึกว่ามันเป็นreskin จากเจ้าไอ้นี้นะครับผม Thousand Degree Axe โอเค Pyro ก็เป็นยังไงขอลองดูสิ เนี่ย Pyro <laughs> เจ้าหมวก มีด melee นี้ครับคือเหมือนแบบ extinguisher ของ TF2 นะครับผมเวลาศัตรูติดไฟเนี่ยแล้วเราใช้อันนี้ตีครับมันจะติด mini key นะครับผมแล้วก็ถ้าฆ่าได้เนี่ยเราจะได้ speed boost นะครับผมโอเคก็ เดี๋ยวมาดูกันโอ้โห มีไฟเอฟเฟกต์ด้วยครับทุกคน นะครับมีแบบว่าโอ้โห อย่างเจ๋งครับ <laughs> แล้วตอนนี้เราอยู่ map ใหม่ด้วยครับชื่อว่า Drain โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะผมโอ้โห อย่างสวย melee นี้เราห้ามแบบว่าตีแบบอย่างเงี้ยครับมันจะเจ็บ <laughs> ห้ามแบบว่าตีมั่วนะครับผมแต่ตีกำแพงได้นะครับโอเค มาเดี๋ยวผมต้องลองสัก คนหนึ่งนี่ ขอนี่ไงโอ้โหได้ <laughs> ตกเลย มีเอฟเฟกต์แบบว่ามีแบบ ผีด้วยทุกคนเวลาฆ่า สวยงามครับแล้วเราได้ cosmetic ไปลงมาใหม่ด้วย เหมือนแบบว่าเอ้ยอันนี้เขาแบบ friendly กันเหรอ โอเคผมปล่อยเขาไป เฮ้ย Soldier ขอนี่ไงเนี่ยครับทุกคนโอ้โหได้ speed boost speed boost speed beat ลิ้นพันหมดแล้วโอเคเมื่อกี้เห็น มีเป้าหมายครับเป้าหมายนี่ไง นี่ไง นี่ไงโอเคสวยงามสวยงามหมออยู่ไหน หมอหาย แบบนี้ผมก็ไม่รู้ด้วยว่าต้องไปตรงไหน โอเคตรงนี้ อย่า no โอ้โหแอนิเมชันคือแบบว่าโคตร โคตรดีแบบหมุนแล้วก็มีจับด้วยครับทุกคนดูดิ <laughs> มีจับด้วย2 นาที3 นาทีแบบนี้ ผมน่าจะย้ายไปสีฟ้าเอ้ยไม่ใช่สีฟ้าสีเขียว โอเค เดี๋ยวดูก่อน จะอยู่สีแดงไปเรื่อยๆก็ได้ครับ ตรงนี้โอ้ย sniper เขาไม่ให้มาไม่ให้มา แล้วผมจะไปตรงไหนได้วะเนี่ยกระโดดข้ามได้วะ ได้ครับได้ ได้ก็เสร็จได้ก็เสร็จ sniper โอเค ได้ก็เสร็จโอ้โหรัวๆโอเค นี่แหละนี่แหละ ได้ก็เสร็จได้ก็เสร็จโอ้ ผมไม่ค่อยถนัดแบบว่ากด1 2 3มาทุกคน <laughs> ไม่ถนัดเลยอะผมตั้งแบบว่าเล่น TF2 ตั้งแบบเมาส์4เมาส์5เปลี่ยนอาวุธ sniper rifle เหมือนคนนั้นมี อุ้ย เขามาเหรอ ไม่มาไม่มาโอเคเขาตายแล้ว ขอเก็บเลือดก่อน แบบนี้ค่อนข้างจะน่าจะกว้างอยู่นะครับทุกคนเป็น control point อุ้ยอย่าหนีก่อน หนีก่อนโอเค เป่าเป่าเป่า โอ้ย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 โอ้โหเขาเล็งผม เหลือสี่ต้องการหมอ ขอเลือดหน่อย เลือดมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยแบบนี้ โอ้แล้วมีถ้ำด้วยครับทุกคน แบบนี้สวยอยู่ครับ มีอะไรเนี่ย มีน้ำเขียวๆเขาลงได้ปะวะโอเคลงได้ <laughs> ไม่มีพิษมีภัยโอเค อาจจะต้องไป Flank of the Year ครับ นี่ไงนี่ไงเนี่ยผมไม่รู้เรื่องครับตอนนี้ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องโอ้โห โอ้โหเลือดเส้นที่ แบบจะจบแล้วครับ20 วิ นี่ไงเนี่ยเอานี่แทนเอานี่แทนเอานี่แทนโอเค โอ้โห ได้แค่คิวเดียว10 วิแคปได้ไหมสีเขียว ไม่น่าแน่เลยอะ อาจจะพับพุชครับ พับพุชหรือไม่ พุชหรือไม่ ไม่พับพุชโอ้อยากเล่นแบบนี้อีกอะ ครับ map 2 Lunar Event แบบนี้โอ้โหสีเขียวอย่างสวยครับทุกคน โอ้โหโคตรสวยอะ สีเขียวแบบมีไฟตลอด โอ้โห Capture the Flag แบบนี้ map reskin ครับทุกคน เราไปทางนี้ดีกว่า ทางนี้ทางแบบว่า Among Us โอเคขึ้นข้างบน อุ้ยย่านี่ไงเป่าเลยโอเค เอ้ยเอ้ยโอ้โห sniper โอ้โหยัง headshot อีกโอ้ยช่วยด้วย โอเคแย่ครับผมว่าผมต้องรอ health pack นี้ครับ ต้องรอยิงตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมี Among Us โอเค ไม่มาไม่มา ไปต่อครับไปต่อขอให้อย่ามี sentry ครับ <laughs> โอเคแบบนี้น่าจะเล่นได้ยาวๆฝั่งนั้นเขาแบบ คนน้อยอะ แย่ละเฮ้ยโอ้โห แม่นเหลือเกินโอ้มี sentry อย่าโอเคโอ้โหขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า โอเค ต้องการเลือด <laughs> เลือดอยู่ตรงนี้ แบบนี้ก็งงอยู่ แบบมันใหญ่มาก โอเคทำไงดีวะ Soldier มี sentry ช่วยด้วย sentry sentry Soldier Sentry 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 เพื่อน <laughs> ขอร้องเพื่อน sentry ยิงยิงยิงเพื่อน ไม่เขามามองผม มามองผมมามองผมโอเค ผมว่าเราต้องทำทุกอย่างแล้วครับตอนนี้ฝั่งนั้นเขาเก็บ intel ได้ โอ้โห sentry รวดเร็วมากโอ้ย โอเค ไปครับทุกคน เฮ้ยเรามีหมอ โอ้ย sniper ด้วยทำไงดีวะเนี่ย ผมว่าผมต้อง เผาอย่างนี้ก่อนเผาอย่างนี้ก่อนนะ ผมคง melee ไม่ได้ตอนนี้ผมต้องเผาอย่างนั้น โอเค sniper อยู่เปล่า อย่าขอร้องโอเค โอ้โหเพื่อนเก็บเลือด แย่ละไม่เป็นไรเก็บไปก็ได้โอ้โหโดนลูกหลง Soldier ยิงจากไหนวะเนี่ยอย่ามา โอ้ แย่ก็ได้สองละ ตัวละอย่า โอ้ฝั่งนั้นเขายิงแม่นด้วยหมอขอร้อง ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ต้องทำไงดีวะเนี่ยทำอะไรไม่ได้ครับ ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้แหละ ทำอะไรไม่ได้โอเคสวยสวย โอ้ยได้2 kill ละตอนนี้มาเฮ้ย scout อย่า โอ้โหโอเค ผมว่าต้องทำทุกอย่าง โอ้โหจบแล้ว เล่นไปเป็นนิดเดียวเอง โอเคครับมา map สุดท้ายทุกคน map Sanity map Halloween reskin เหมือนกันนะครับทุกคน map นี้ค่อนข้างจะมืดเหมือนกัน โอเคได้เวลาสีเขียวคือสวยมากทุกคน โอ้ยโอเคพังไว้ก่อนพังไว้ก่อน นี่ไงยิงเขาให้ยิงเขาให้เฮ้ยยิง pumpkin เพียงเขาให้โอ้โหไม่โดน โอเคได้เวลาไปเผา ขอเผา โอเคสวยต้องเผาครับ ขอเผาตอนนี้ ขอทำคะแนนก่อนทำคะแนนก่อน มา พี่โมแมนเข้ามาแน่เลย ไปละ โอ้ยมาเป็นกองตรงนู้น อย่า เขาจะ rocket ปะวะ อย่า Soldier เขาร้องยิงโดนโอเค ได้เวลา Flank of the Year ตรงนี้นะครับ มีใครวะไม่มี โอ้โหเขาอยู่ตรง point โอ้ยโดนลุกลง no อยู่ตรง point 500 ล้านคน แย่แล้ว โอเค โอ้โหยิงโดนอีกอย่าโอเคขอบคุณ ตอนนี้ต้องใช้แบบว่าไฟรัวๆครับ โอเคมีใคร โอ้ยไม่ได้เลยครับ มันใช้ combo ยากมาก อย่า อย่ามาอย่ามานะอย่ามานะหนีก่อนหนีก่อนโอ้ยลำบากมากลำบากมากโอเคยังรอดโอ้โห <laughs> มาจากไหนไปเนี่ย โอ้โหมี sentry อีก โอ้โหผมว่าไม่ได้เล่นแล้วอย่างนี้ ไม่ได้เล่นแล้วทุกคน โอ้ย ยากมาก โอ้โหมี sentry ตรง point เลยโอ้ พังยังพังแล้วพังแล้วโอเคผมต้อง engineer คนนี้ คนนี้โอเคอุ้ยอย่าไปไกลๆอย่านะอย่านะอย่านะโอ้โหยังโดนยังโดนตามอีกปะเนี่ยอย่าตามมานะอย่าตามมานะอุ้ยนี่ไงจะเอ๋จะเอ๋โอเคสวยสวย วิ่งเร็ว ขอโอเคนี่ไง สวยสวยสวยไม่ต้อง cap เฮ้ยไม่ได้ ไม่ <laughs> ต้องตี แล้วก็เสร็จโอ้โหตายก่อนตายก่อน เฮ้ยสวย รู้สึกจะ comeback ได้ผมลอง cap ละ ไปไปไป ไปเนี่ยไม่ใช่ ลำบากมาก เผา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  สวยสวยสวย ไม่อยู่มี sticky อย่าตามมานะ อย่าตามมา อย่าตามมาโอเค อย่า ขอร้องโอ้โหไม่โดนอีกไม่โดนอีกโอ้โหกระโดดเหยียบหัวเฉยเลย ไปไปไปสูสีดูดีมาก ค่อนข้างจะทรงตัวได้ดีแล้วเราสามารถกลับมา ได้ตอนนี้ยังมี sentry พอ ไปก่อนละไปข้างหลังก่อนละแล้วอย่ามานะอย่ามานะ อย่ามาอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวโอ้โหตรงนี้ไม่ดีตรงนี้ไม่ดีครับ <laughs> ไปตรงนี้ดีกว่าอุ้ยโอ้โหบั๊กเลยขึ้นไม่ได้ โอเคต้องห้ามกระโดด อยาก cap เหลือเกิน อยาก cap โอเคแฟงแฟงแฟง โอเคเผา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 เพื่อน โอเคโอเค ตรงนี้ต้องเผาอย่างนี้ครับ เอ้ย อย่า โอเคโอเค cap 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 โอ้โหลืมดู point ช่วยด้วยโอ้โห นิดเดียว no แบบนี้มีแบบอ๋อมีแบบนี้ด้วยครับ โอเคมี Underworld ครับผมแล้วฝั่งนั้นคืออะไรอะโยน อะไรวะ potato โยน potato โอเคทุกคนก็เจ้ามีด Pyro Last Rite ก็มีประมาณนี้ครับค่อนข้างจะแบบสวยเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบนะครับกดไลค์จะเป็นกำลังใจให้ผมแบบอย่างมากเลยนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย